เครื่องพ่นปุ๋ย misuzen ความจุ ยี่สิบหก ลิตร มีด้วยกัน สอง รุ่น รุ่นโครงทึบ และรุ่นโครงใส ตัวถังหนาแข็งแรงทนทาน เครื่องยนต์ สอง จังหวะ กระบอกสูบ สามสิบซีซี ประหยัดน้ำมันสุดๆ มาพร้อมพัดลมขนาดใหญ่ เป่าได้แรงด้วยรอบ แปดพัน รอบต่อนาที ลิ้นและรางสแตนเลสขนาด สาม นิ้ว ทนต่อการกัดกร่อนใช้งานได้นาน ตัวลิ้นปรับได้ถึง สิบ ระดับ เร่งความเร็วได้ แปด ระดับ พร้อมเบาะรองหลังนุ่ม ทำให้ไม่เจ็บหลังขณะใช้งาน เครื่องยนต์สตาร์ทง่าย ใช้พ่นปุ๋ยเมล็ดพืช ลมแรงพ่นได้ไกล หัวเครื่องมีน้ำหนักเบา คุ้มค่าคุ้มราคา ใช้งานมั่นใจต้อง misuzen รับประกันสินค้า หก เดือนเต็ม